สวัสดีครับ ก็เรามาต่อกันเลยนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีของเราเนาะ เอ่อสำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาต่อกันนะครับผมสำหรับไวยากรณ์ part ที่สองนะครับผมข้อที่สองนะครับผมขอเสนอไวยากรณ์ที่ว่าด้วย verb นะครับผมอ่า verb ตัดดาทิ้งแล้ว ตามด้วยอืมยอนทรีดาหรือมยอนทรีดาถ้าสมมติว่า verb ตัวนั้นอะหลังจากตัดดาทิ้ง แล้วนะครับผมมันเป็น คำข้างหน้าดาที่ถูกตัดไปอ่ะมันมีตัวสะกดนะครับผมก็จะใส่อืมยอนแล้วก็ตามด้วยทรีดาแต่ถ้า verb ตัวนั้นเนี่ยหลังจากที่ตัดดาทิ้งไปแล้วเหลือคำคำสุดท้ายนะครับผม คำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคำที่อยู่ก่อนหน้าดาคือดามันถูกตัดทิ้งไปแล้วเนาะ อ่ะแล้วมันเหลือคำคำนั้นเป็น verb ที่ไม่มีตัวสะกดก็จะใส่มยอนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยทรีดาเข้าไปนะครับผม เอ่อมาดูตัวอย่างนะครับผม เออผมลืมบอกไปว่ามันแปลว่าอะไรมันหมายความว่าถ้าทำแบบ verb นี้ก็ได้ค่ะก็โอเคมันหมายความว่า ประมาณว่าเราเรา เราคิดว่ามันต้องทำอีกแบบหนึ่งเราคิดว่ามันต้อง ทำไปแบบนี้แบบนี้แต่คนพูดที่ตอบเราเขาตอบว่าเอ้ยไม่ไม่ต้องทำแบบที่คุณคิดก็ได้นะทำอีกแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็คือเป็น verb ที่เขาเสนอมา เออมันใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างดีกว่าเราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ สำหรับตัวอย่างนะครับผมคุณ A วิกุกิน อ่าถึงรกจึงโตถึงรกจึงโต อ่าพินริโอแฮโยก็คือ จำเป็นไหมนะครับอันนี้คือจำเป็นไหมนะครับผม เอ่อก็คือเอาแป๊บนึงนะวินกุกินก็คือชาวต่างชาติ แล้วก็อันนี้ก็คือบัตรประจำตัวบัตรประจำตัวชาวต่างชาติก็จำเป็นใช่ไหม อ่ะก็คือในตัวอย่างเนี่ยเหมือนคนคนนี้เขาเป็นชาวต่างชาติอยู่ที่เกาหลีนะครับผมแล้วเขามาทำธุรกรรมบางอย่างที่ สถานที่ราชการเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบ ถามเพื่อความแน่ใจว่าเฮ้ยไอ้บัตรประจำตัวชาวต่างชาติเนี่ย มันจำเป็นใช่ไหมจำเป็นต้องใช้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้แล้วคุณบีเนี่ยก็คือพนักงานคนนี้เขาตอบว่าอานิโยอ๋อไม่ค่ะ ยอกวนมันอันนี้แค่นะครับผม ยอกวนก็คือพาสปอร์ตแค่พาสปอร์ตอิซึมยอนแจโยก็คือแค่มีพาสปอร์ตเท่านั้นก็โอเคแล้วค่ะก็คือได้แล้วค่ะประมาณนี้นะครับผมไวยากรณ์ของเราก็ประมาณว่า แค่มีอันนี้ก็คือมีเนาะอิมันมาจากคำว่าอิซโยอิซึมยอนนะครับผม ถ้ามีแค่พาสปอร์ต ก็โอเคแล้วค่ะก็ได้แล้วค่ะคือไวยากรณ์มันจะเป็นแบบนี้แค่แค่แค่ทำ verb แค่เป็น verb นั้นก็ได้แล้วอย่างอันนี้คือมีมีอะไรมีพาสปอร์ตก็คือแค่มีพาสปอร์ตก็ได้นะเอออะไรประมาณนี้นะครับผม มาดูประโยคข้างล่างนะครับผม 내일 아침에 일찍 와 와야 돼요 ก็คือพรุ่งนี้นะต้องมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยไหมอ่าคนตอบก็아니요 열 시까지만 열 시까지จนถึงแค่สิบโมง 오면 돼요 อ๋อก็อันนี้เราไม่ต้องไปแปลมันมันก็แค่ใช่ไหม อ๋อได้ก็ไม่ก็คือคนถามเนี่ยเขาถามว่าต้องมาแต่เช้าตรู่ใช่ไหมคนตอบเขาตอบว่าอ๋อไม่ต้องค่ะก็มาภายในสิบโมงก็ได้เออประมาณนี้มันในตัวเนี้ยมันจะให้ความหมายว่ามามาประมาณคือภายในสิบโมงก็ได้ค่ะคือไม่ต้องมาแต่เช้าตรู่อะไรทำนองเนี้ยนะครับผมความหมายมันก็ให้อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมเอ่อประโยคต่อมานะครับผม พอนซอ พอนซอก็คือแล้วนะครับผมทำอะไรไปแล้วหนึ่งพอนซอฮันชิเนโยก็คือโอ้ยบ่ายโมงแล้วเหรอ 지금 가면 늦은가요 เฮ้ยถ้าถ้าไปตอนนี้จะสายไหมอะไรแบบเฮ้ยบ่ายโมงแล้วเหรอบ่ายบ่ายหนึ่งแล้วเหรอเฮ้ยถ้าไปตอนนี้จะสายไหมทีนี้คนตอบนะครับผมเขาก็ตอบเขาก็ตอบนะครับว่าอ่าอะไรวะนึดชีนึดชีอันอันนี้มาจากจีอันดาเนาะอ่านึดจีอานึนกอเยโยอ๋อก็จะไม่สายนั่นเองค่ะก็คือไม่สายนี้มาจากคำว่าอ่านึตาก็คือสายนะครับผมจีอันตาก็คือไม่สายค่ะเออก็คิดว่าไม่สายนะคะ 지금 빨리 준판하면 돼요 แต่ว่าก็คือแบบถ้าหากว่าออกถ้าหากว่าออกเดินทางเร็วๆนะก็คือตอนเนี้ยถ้าหากออกเดินทางเร็วๆตอนนี้เลยนะก็จะไม่สายค่ะนั่นเองเอ่อแล้วก็ประโยคต่อมานะครับผมอึนแฮงเงคันจีคันอ่ะคันจิกันนีก็คือไม่มีเวลาจะไปอ่าธนาคารนั่นเองออฟนึนเตก็คือไม่มีเวลาที่จะไปธนาคารอ่ะนะออตอเคฮาจิโอก็คือมันเป็นภาษาพูดกันเองจะต้องทำยังไงนะครับเออจะต้องทำยังไงนะก็คือไม่มีเวลาไปธนาคารอ่ะนะจะจะต้องทำยังไงทีนี้คนตอบเขาก็ตอบอ่าชอโจเกอิดนึนอิดนึนฮยอกุมอินชุนกีเอซออ่าชาซึมยอนใจโยก็คืออันนี้มาจากคำว่าชัดชาตาเนาะถอนเงินถอนเงินได้อันนี้ก็คือเครื่องกดเงินอันนี้ตรงโน้นมีเครื่องกดเงินอยู่ตรงนู้นก็คือเครื่องฝากถอนเงินนะครับผมถอนเงินได้นะก็คือเขาเรียกว่าอะไร ผมไม่เก่งเรื่องแปลก็คือ สามารถถอนเงินที่เครื่องฝากถอนเงินตรงนั้นก็โอเคนะก็ได้นะอะไรแบบนี้ก็คือคนพูดอะเขาบอกว่าฉันไม่มีเวลาไปธนาคารเลยอะจะต้องทำยังไงเฮ้ยตรงโน้นน่ะคนตอบเขาก็ตอบเฮ้ยตรงโน้นน่ะก็เขาเรียกว่าอะไร คือเธอไปถอนเงินจากเครื่องฝากถอนอัตโนมัติตรงโน้นก็ได้นะเออประมาณนี้นะครับผม กว่าจะแปลได้ smooth เนาะ